โชว์ลีลาอลังการ
สนับสนุนโดย โตโยต้า ห้าสิบ ปี กางเกงผ้าอ้อม Baby Love Play Pants กานิเย่ไลท์ครีม
Unforgettable, that's what you are.
Unforgettable, though near or far.
Like a song of love that clings to me, how the thought of you does things to me.
Never before had someone been more unforgettable in every way.
And forevermore,
And forevermore,
that's how you stay.
That's how you stay. That's why, darling,
That's why, it's
it's incredible
that someone so unforgettable
things that I am unforgettable too.
Unforgettable,
Unforgettable
in every way.
In every way.
And forevermore,
And forevermore,
that's how you stay.
That's how you stay.
That's why, darling,
it's incredible
that someone so unforgettable
things that I am unforgettable too.
และแขกรับเชิญของเรานะครับขนกันมาทั้งทีมเลยนะครับโกหลังวัง The Musical รักนี้คือนิรันดร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาย
ขออนุญาตทักทายทีละท่านนะครับเริ่มต้นจากผู้อยู่เบื้องหลังก่อนละกันนะครับคุณประดิษฐ์สมดังเจตครับผู้ดูแลการผลิตครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์วิรัตอยู่ถาวรผู้ควบคุมวงดนตรีเฉลิมราชครับ
มาถึงนักแสดงของละครเวทีเรื่องนี้นะคะขออนุญาตเริ่มจากสองนางเอกของเราค่ะตัวอ้วนมณีนุชเมรสุดค่ะ ค่าย เอ เอฟ สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนักร้องสาวเสียงดีนะคะคุณณภาดาสุขฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีนางเอกอีกคู่หนึ่งด้านหลังครับผมคุณเกศธัญญารัตนมาลากุลครับ
สวัสดีค่ะ
คุณรุ้งรุ้งลาวันโทนะหงสาครับ
ค่ะ
คุณแจ็ค เอ เอฟ ซี ครับ และคุณจิ๊บวัตถุแสงสิงแก้วครับ
สวัสดีครับ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อม Baby Love Play Pants Toyota ห้าสิบ ปีและกานิเยไลท์ครีมค่ะ ขออนุญาตถามผู้ดูแลการผลิตก่อนเลยค่ะทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นโกหลังวัง The Musical คะ
ครับที่มาที่ไปก็คือว่าโกหลังวังเนี่ยจริงๆศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยจัดต่อเนื่องมาเป็นคอนเสิร์ตนะครับต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปีแล้วเราก็อยากจะก็นำเสนอสู่ประชาชนใหม่ๆนะครับก็เลยมีการสรุปกันว่าในปีนี้เราจะนำเสนอคอนเสิร์ตของโกหลังวังในรูปแบบที่เป็นละครเวทีนะครับ
ก่อนอื่นต้องต้องแนะนำให้รู้จักว่าโกมายังไงต้องต้องนึกอย่างนี้ฮะว่าสมัยก่อนเลยเราฟังเพลงเราฟังเพลงไทย
ใช่
ฟังสุนทราภรณ์ฟังเพลงลูกทุ่งฟังเพลงสุเทพสวลี
ครับ
แต่ในยุคนี้เนี่ยวัยรุ่นมาฟังเพลงฝรั่งมากขึ้น
ยุคนี้คือยุคหกสิบ
เป็นครั้งแรกๆใช่ไหม
ครั้งแรกๆครับ
เพลงเพลงสากลเริ่มเข้ามา
ใช่ฮะเพราะนั้นตอนนั้นเนี่ยหนุ่มๆสาวๆที่ฟังเพลงฝรั่งเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นจิโกแล้วก็ที่หลังวังก็คือเนื่องจากว่าตอนนั้นมันมีที่เที่ยวที่วัยรุ่นเขาไปเดินกันก็อยู่หลังวังบูรพา
ผมก็เลยเป็นเรื่องราวมันรักนิรันดร์ยังไงครับให้นางเอกของเราดีกว่า
รับบทเป็นย่าโรสค่ะ
ครับ
อายุก็ประมาณสักหกสิบเจ็ดแล้วเป็นการที่ย่าโรสนะคะอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งมีพารากอนมีอะไรต่างๆที่มันเป็นยุคสมัยปัจจุบันนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีความทรงจำแล้วก็สามารถมาถ่ายทอดให้ลูกๆหลานๆฟังได้ว่ายุคสมัยเมื่อหกสิบปีที่แล้วนี้มันก็มีอย่างนี้มีการจีบกันระหว่างสาวระหว่างหนุ่มเพราะฉะนั้นความรักความสดใสของคนยุคตะก่อนนี้เป็นอย่างไรก็มาเล่าแล้วก็มาสอนลูกๆหลานๆว่าการที่เราจะใช้ชีวิตในเรื่องของความรักนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับผมนะครับเราก็ไปยังไงครับบันทึกน้ำลำลึกย้อนความหลัง
คุณมณีนุชเนี่ยนะครับพี่อ้วนเนี่ยนะครับมาเล่นทั้งสาวด้วยแก่ด้วยเนี่ยคือสลับร่างไม่ทันเพราะว่าเป็นตัวเดินเรื่องก็เลยต้องคิดว่าโอเค
ต้องยอม
ย้อนนิดนึง
ดิฉันก็เลยมีตัวแทนตัวแทนมาเป็นน้องฝ้ายนะคะอ่ะฝ้ายคุยเลยลูก
เขาก็จะเป็นผู้หญิงที่เปรี้ยวมั่นใจเขาจะเป็นแบบว่าคนค่อนข้างจะสดใสอะค่ะเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆสมัยนั้นคือเดินมาเนี่ยคือถ้าเกิดรถสวนกันนี่ก็ชนกันเลยอะ
โอ้
ตายแล้วพูดโถพูดลุมให้ตัวเอง
หนุ่มหนุ่มหนุ่มที่ว่านี่คือข้างหลังด้วยป่ะครับ ข้างหลังไหมครับ
หนึ่งในนั้นโอ้นี่นี่ไม่รู้ใช่ไหม
ส่วนหนึ่งที่แอบหลงรักโรส
ครับผมนะแรกครับรับบทเป็น
รับบทเป็นจิมครับ
ครับ
เป็นคนที่มาชอบโรสตอนสาวๆนั่นเอง
ค่ะ character เป็นยังไงคะจิม
character เนี่ยก็จะเป็นจิ๊กโก๋ครับ แต่ว่าเป็นจิ๊กโก๋ในในเมืองในกรุงเทพนิดนึงครับ
ครับผมนะครับจิมรับบทเป็น
อาจอร์จอาจอร์จก็จะบุคลิกก็จะเป็นคุณอาที่เล่นอารมณ์ดีรักเสียงเพลงแล้วก็ผ่านประสบการณ์ต่างๆมาในชีวิตทีนี้พอมารุ่น น้องรุ่นหลานเนี่ยเริ่มมีความรักเอ๊ะแอบรักเขาแอบอะไรยังไงจะบอกเขายังไงดีจะก็มาปรึกษาเรา
อ๋อเป็นที่ปรึกษา
มาทางด้านนี้บางพี่พา
เล่นเป็นลูกสะใภ้คุณโรส
ค่ะ
สามีตายไปแล้วก็เหลือคุณแม่คนเดียวที่เป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงสองสาวด้านหลังบ้าง
รับบทเป็นใครยังไงครับ
รับบทเป็นอันนี้
อ่าซูซี่นี่ซูซานเป็นแก๊งเพื่อนสาวของ
ใช่ค่ะ
ย่าโรสคือจริงๆเราวัยเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนดิฉัน
เรื่องเรื่องเนี่ยจ้างเราสองคนนี่คุ้มมากค่ะเพราะว่าสองคนนั้นอย่างอ้วนเขาแยก part กัน
แยก part แต่
ตอนนี้หน้าแก่ก็ได้ ไม่ต้องจ้างสี่คน
อ๋อ
รอดแหละ
เขาเป็นสีสันแน่นอน
ใช่
ครับผม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงจุดเด่นของละครเวทีเรื่องนี้แน่นอนต้องเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของการแต่งตัวล่ะคะ
ดูไอดอลข้างหลังได้เลยครับ
เลยใช่ไหมคะใน
ประมาณนี้
เป็นด้านหลัง
แต่เดี๋ยวเราจะมีให้ดูคร่าวๆอย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ชายหนุ่มก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีมีมีเป็นพลอยด้วยมาลงมาไหมครับแจ็ค
นิดนิด
อ๋อนี่ไงแต่เป็นกางเกงขาบานๆอย่างนี้ที่ใส่ใช่ไหมคะขออนุญาตถามเด็กๆบ้างดีกว่าค่ะอย่างปุยฝ้ายกับน้องแจ็คอย่างเงี้ยทันหรือว่าเคยเห็น
นึกว่าเรา
หันมาทางนี้จิ๊บเลยก็ได้ค่ะ
ก็อย่างฝ้ายเนี่ยถ้าเรื่องการแต่งตัวก็ถ้าตอนเล่นละครก็จะเป็นแนวๆแบบมนต์รักลูกทุ่ง
อ๋อใช่คือยุคนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะจะเป็นยุคประมาณนี้แล้วก็เพลงก็มีเคยได้ยินบ้างเพราะว่าผู้ใหญ่ที่บ้านเขาก็ฟังกัน
ค่ะ
แจ็คครับ
น้องแจ็ค
เคยเห็นครับเพราะว่าล่าสุดเล่นละครกับช่องสามครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็ย้อนยุคประมาณยุคนี้เหมือนกันเลยครับ
ประมาณนี้ชินไหมเวลาผมแล้วต้องมี
เขาเรียกอะไรเปลืองเจลอะครับมันจะ
ใช้เจล
เจลครับใช้เจลเยอะมากก็จะหัวเรียบทุกวันอยู่แล้วช่วงนี้ครับ
ค่ะพี่จิ๊บล่ะคะเป็นยังไงคะทันเคยเห็นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องต้องศึกษาเยอะหน่อย
ไกลๆตัวใช่ไหมคะเพลงเอลวิสอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเจลเจลนี่ไม่ได้ใช้แต่ก่อนใช้ตันโจ
ตันโจนี่คือบ่งบอกถึงยุคเลย
งั้นมาแวะพักดูอีกสักหนึ่งโชว์หนึ่งเพลงดีกว่าครับผมตอนนี้จะพักเบรกด้วยเป็น Stupid Cupid
ชื่อภาษาไทยว่า
ผมเป็นคนตั้งชื่อให้ ว่ากามเทพหน้าโง่
เออเออน่ารักแน่นอนงั้นยกเวทีด้านนู้นนะครับให้กับทีมเลย Stupid Cupid ครับ
Stupid Cupid, you're a real mean guy. I like you clip your wings so you can fly. I'm in love and it's crying a shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
I can't do my homework and I can't think straight. I meet him every morning at about half past eight. And I'm acting like a lovesick fool. You haven't got me crying in his boots to school. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
You messed me up for good right from the very start. Hey, go play Robin Hood with somebody else's heart. You got me jumping like a crazy clown. And I don't wish you what you're putting down. Well, since I kiss this love, I live some wine. The things that bother me is that I like it fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Oh, yeah. It should be over. You got me jumping like a crazy clown.
And I love you what you're putting down. Well, since I kiss this love, I live some wine. The things that bother me is that I like it fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.